สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเด่นมหาทักษา งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น หนึ่ง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ นำเลขเด่นมหาทักษาจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ นำเลขเด่นมหาทักษาเทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกันสามตัวคือ สี่ ห้า เก้า เทียบชนกับลาภผลพูนทวีชนกับชุดสองตัว เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เทียบชนกับแม่จำเนียนชนกับชุดสองตัว สามสาม เก้าสาม ศูนย์เก้า หนึ่งสี่ ห้าเก้า เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกันสองตัวคือ สาม เก้า เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุดสองตัว สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ